สวัสดีครับเจาะเป้ากีฬากับบักพากย์ขอนำทุกท่านไปรับชม ให้รายการแข่งขันวอลเลย์บอลV-League เกาหลีใต้ เป็นการพบกันระหว่าง Pink Spider พบกับ IBK Altos ต้นสังกัดของพรพันธ์เกิดปราดของเฮานั่นเองครับ แมตช์นี้ พรพันธ์เซตเดือด กัปตันคิมตบไฟลุก ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเฮาช่องนี้นำเด้อครับ
중 손가락 부상을 당한 뒤에 두 경기 결장을 한 바가 있었는데 오늘 다시 스타팅으로 이름을 올렸어요.
เกมนี้ครับ
그렇습니다.
IBK Altos นะครับ
김희진 선수의 스타팅부터 경기를 뛰는 모습을 아마도 알토스의 많은 홈팬분들은 손꼽아 기다리셨을 것 같아요.
ได้ผู้ เล่นอย่างคิมฮีจินครับ กลับมาลงเล่น อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บ
그리고 또 김희진 선수가 중앙에서 좀 해줄 필요가 있는 게
ในรอบแรก
예,
แทบจะไปเห็นเธอลงเลยแหละครับส่วน
지금 이제 지난 시즌에 뛰던 김수지 선수가 이동을 했잖아요.
ทางฝั่งของ Pink Spider ครับ
그렇죠.
กับตันคิมครับ
더군다나 오늘 상대인 흥국생명으로요.
네,
그렇기 때문에 중앙이 지금
คิมมยอน คุงนะครับ
블로킹 높이가 낮아요.
예,
그래서 김희진 선수가 그 높이를 좀 맞춰주고 좀 활발하게 중앙에서
การจัดการแข่งขัน
미들의 역할을 좀 해줘야 돼요.
V-League ลีกวอลเลย์บอลของ
그렇습니다. 오늘은 추성건 주심, 차영민 부심이고요.
เกาหลีใต้นี่ เป็น entertainment ไว้แล้วครับ
강신봉 경기위원과 정유현 심판위원이 함께하겠습니다.
ผู้ชมเต็มสนาม ทุกแมตช์การแข่งขันครับ
지난 1차전 경기는 흥국생명이 세트스코어 3대2 승리를 따냈고 오늘 홈에서 흥국생명을 만나게 되는 IBK 기업은행 김희진 선수가 이정철 위원의 말씀대로
นี่ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดของเฮาครับ อเบอร์ครอมบี้ครับ ผู้เล่นคนสำคัญของอัลโท สและ
김수지 선수가 지금 상대하는 팀으로 갔기 때문에
Pink Spider ครับ
가운데에서의 그 높이의 열세, 사실 김희진 선수의 컴백, 스타팅으로의 출전하는 내용은 굉장히 중요한 요소거든요.
เอาครับมาชมเกมกัน ครับ
그렇죠. 더군다나 이제 폼폰하고 맞추려면은
มาชมเกมการแข่งขันในเซตที่1ครับ
예.
마지막에 이제 발이 좀 부지런해야 돼요.
예. 두 팀 간의 시즌 2차전 경기 1세트로 갑니다.
แต้มแรกพร พันธ์ยก
황민경이 받고 A 속공 높이가 낮았습니다.
สั่นหนาครับฮีจิ น
1번 자리 디그 이후에 퀵 오픈 푸시,
เยเล นา
one hand 디그 언더핸드 연결,
ฮีจินยกขึ้น แล้วไปเบาๆเบอร์ครอมบี้ครับเบิกแต้มแรกให้ครับ
원스텝 푸시 뚫고 들어갑니다. 아베크롬비.
자, 아베크롬비 잘 봤어요.
IBK Altos ออก นำไปก่อนครับ
네.
1-0
자, 빠질 수가 없는 김인 선수가
ฮีจินยก จังหวะนี้
표순 선수가 수비한 볼을
แตะเบาๆครับ
뒤로 언더로 보냈거든요.
เบรตทานี่อเบอร์ครอม
예.
บี้ครับ
네트 각도 잘 맞춰줬죠.
그렇습니다. 선취점의 IBK 기업은행
หัวเสาชาวสหรัฐเลยครับ
1번 서버 김희진.
ลงเสิร์ฟครับคิมฮีจิน เสิร์ฟมาบอลแรกตีเข้าจุดแล้วแทรกมาตีตรงกลางโอ้โห
조수빈이 받습니다. 혼자서 가운데 김시현 레이나.
아, 좋아요. 지금 탄력이요. 아주 경쾌하거든요.
เรียนาครับ
예.
ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับ
자, 올려놓고 레이나. 자, 레이나가 지금 잘해주는데 또 한편으로는
네.
정말 유쾌할 일만은 또 아니거든요.
เรียนาโทโกคุครับ
그렇죠.
자, 우리나라의 어떤 보유하고 있는 미들이
예.
뛸 수 있는 그런 자리란 말이에요.
อายุ 24 ปี
예. 레나의 서브 신현경이 받습니다.
เศษๆครับ พรพันธ์จังหวะนี้
펌픈 가운데 시간차
ทับมาตีตรงกลาง
언더핸드로 높게 줍니다.
เล่นสูตรเดียวกันเลย
One step 오픈 스파이크 블로킹 아베크롬비.
โอ้โห
자, 최정민
จังหวะนี้ เยเลนาครับ
타이밍이 아주 잘 맞았죠.
อลาเดโนวิกครับ
먼저 풀어갔던 공격 옵션은
เซอร์เบียผม คันจำบ่ผิดซีแมนหัวเสาเซอร์เบียครับ
세터와 속공 사이로 파고드는 표승주 선수의 시간차 패턴이었고
เยเลนา มาลาเดโนวิกนี่ครับ
그 이후에 최정민, 아베크롬비와 함께 옐레나를 받습니다.
ตีวพัน บล็อกครับ เอา โทษขึ้นนำไปก่อน 2-1ครับ
잡습니다. 김다솔 뒤로
จังหวะนี้เยเลนาแก้โต
백 성공합니다. 뚫었습니다.
โอ้โห
옐레나.
หัวเสาเยเลนาครับ
옐레나 므라제노비치
โยซุงจูครับนี่ผู้เล่นคนสำคัญของ
지금까지 득점 부문 6위,
เอาโทษอีกผู้หนึ่งคน ครับ
자,
공격 종합 9위에 올라와 있습니다.
그렇습니다. 표승 선수가 블로킹 손 모양과 타이밍이 일치가 돼야 돼요.
ผู้เล่นหมายเลข 19ครับ โยซุงจู
네.
지금도 안고 뒤로 떨어졌단 말이에요.
ตีได้แต้มมาลงไปเสิร์ฟครับเยเลนา
옐레나의 서브 2대2 동점.
เสิร์ฟขา มาพรพัน
백트에서 치면서 지나갔어요. 펌픈
ไหลหลังมา 3 เมตร
라이트 백어택 반대각 쪽이었습니다.
เบิร์ครอมบียังบด ตายคิมบยอง
가운데가 아닌 왼쪽 오픈볼 언더핸드 디그 점프 패스 퀵오픈으로 타고 때립니다.
พรพัน หัวเสา โอ้โหพโยซุงจู
표승주.
เรียบร้อยนะครับขึ้น นำไป
자, 떨어진 볼이지만은 폼푼이 빠르게 쏴주면서 표승주하고의 호흡이 좋았죠.
ก่อนเป็น 3-2
네.
แหมพรพัน
이번 시즌 퀵오픈 부문 10위, 퀵오픈 성공률은 44.2%를 보여주고 있습니다.
จังหวะลอยไปแล้ว เซตนี่เฮ็ดจังไดครับ อยากเฮ็ดเป็นคือเพิ่นเด้
3대2.
ตีได้แต้มมาลงไปเสิร์ฟครับพโยซุงจู
서브는
เสิร์ฟมา
1번 자리 짧게 쳤어요.
ยก
비속공 정확합니다.
ตรงนี้ซันนาครับผู้เล่น
이주아.
자, 정확하죠?
หมายเลข4 ของ Pink Spider ครับ
이번 시즌은 이동 공격
뭐
เป็นซื้อวาง ได้ล่ะ
부문은 공동 2위에 올라와 있습니다.
그렇습니다.
นี่
김다솔과 이주아의 비속공 아주 호흡이 잘 맞았어요.
โอ้โห
네. 자신감 넘치는 플레이를 보여주는 김다솔과 이주아.
เล่นอย่างกับ คนรู้ใจครับ
서브는 김미연.
ผู้เล่นกัปตันทีมครับคิมมิยอน เสิร์ฟ มา
이번 시즌 서브 에이스 5개 있습니다.
ควันเข่าจุดแล้วก็ยกให้พโยซุงจูโอ้
역공습 퀵오픈. 디그 이후에 볼은 사이드라인 밖에 떨어집니다.
บอแมนพโยซุงจูครับฮาวังมิน
황민경.
자, 조수빈 선수가 방향은 잘 잡았는데
ยองครับ นี่ผู้เล่นหมายเลข15 ครับ
네.
몸에 힘이 많이 들어갔어요.
예.
그렇기 때문에 볼을
ผู้เล่นหัวเสา
치면서 상대 것도 사이드 단성을 벗어났죠.
ฮาวัง มินยอง
아, 이럴 때 힘이 들어가면 이렇게 좀 비거리가 많이 나는군요.
เล่นดีครับเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นดีครับผู้เล่นหมายเลข 15 ของ IBK Altos นะครับ
자, 조금 이제 발을 이용한
예.
왼쪽으로 좀 넘어지면은 볼을 강도를 죽일 수가 있거든요.
เสิร์ฟ ขามา ยกหัว
그렇군요.
เสาคิมมะยองคุง
언더핸드로 왼쪽 빼고 대각 쪽으로 돌립니다. 김연경.
자, 정확해요.
ตีลง ไปครับ
자, 황민균 선수가
คิมยอนคุงครับ
4번 자리 쪽으로 나오면서 아웃으로 보고 지금
ตัวกัปตันทีม กัปตันคิมที่คนไทย รู้จักดีครับ
수비 동작을 안 했거든요.
예.
โอ้โห
지금 두 번째 공격볼을 때리는 김연경 선수인데 이 터치넷 범실의 IBK
ตัดภาพมาที่ ช่วงท้ายเกม
여전히 리드를 뺏기지 않고 있는 흥국생명.
ในเซตที่1ครับ เป็นทาง ฝั่งของ Pink Spider นำอยู่
아쉬움이 진하게 남는 김호철 감독입니다. 옐레나,
22-21 ครับเยเลนาเสิร์ฟมา
신현경
พรพัน ยกหัวเสาจิ้มเบาๆพโยซุง
낮은 자세로 왼쪽 붙었습니다. 블로킹.
จูยังอยู
이번에 백스텝 연타. 뒤에서 옐레나의 디그,
่ ยกหัวเสามาให้กัปตันคิม
조수빈의 연결, 김연경 단타로
ยังอยู่
펌픈 오픈 갑니다. 김연경 디그
โอ้โห แลกกันมัด ต่อมัดพากน้ำกับบ่ทัน <laughs> โอ้สุดท้ายเป็นแต้มของ IBK Altos ไปครับขึ้น
네트 밑으로 지나갑니다. 22대 22. 와, 1세트의 막바지에
นำไปก่อนครับเป็น
확실하게 불이 붙었어요.
자, 그렇습니다. 결국에는 이제 수비가 수비의 안정인데,
23-22 แม่นบ่ล่ะ
네,
โอ้บ่แม่น22เท่ากัน <laughs> โอ้ยบักพากก็ได้
김연경 선수가 직선 안쪽에 걸 잘 때렸는데 그걸 수비로 기업은행 선수가 해냈죠.
그렇습니다.
22เท่าครับ
표승주의 서브
โยซุงจูเสิร์ฟขา มา
회전 없이 들어갑니다.
ยกหัวเสา
김다솔 왼쪽 시간차 푸시, 볼을 놓치지 않는 오픈,
คิมย้อนคุ้งยังบ่ตายยกไปหัว
왼쪽으로 열었습니다.
เสาให้
Two step 오픈 스파이크, 투스핀 디그 달려갑니다.
โอ้โหยังอยู่
김연경 살렸어요.
โอ้โห
김다솔이 높게 뛰어서 시간을 벌고 있습니다.
ยกขามาหัวชง
신연경
พรพัน สันนา
오픈의 선택 속공 블로킹 연결 넘어갑니다.
ยังอยู่
이번에 김다솔 왼쪽으로 시간차
หัวเสามา คิมย้อนคุ้ง ยังอยู่อีก
한 손 연결
โอ้พ โยซุงจู
다시 갑니다.
ยกหัวเสายังอยู่
앞에는 투블럭 연타 어택 커버
พรพันยกหัวเสาอีกเทือหนึ่งโอ้โหฮวังมินย่องครับจังหวะนี้โอ้จน
오픈 이번에 퀵
자, 황민경 선수 노련해요.
ได้ครับแม่
그리고 역전을 성공한
โอ้แล่นลีกันโดนนี่ลีครับแต้มนี่
마음에 안 드니까 가볍게 상대 블로킹하고 리바운드 플레이에서 다음 기회를 또 만들었죠.
เป็นแต้มของ IBK Altos ไปจนได้ครับ ขึ้นนำไปก่อนเป็น 23-22
그만큼 베테랑만의 여유가 되겠네요.
그렇습니다.
โอ้ย เล่นกัน 5-6 จังหวะครับสุดท้ายเป็นฮวังมินย่องครับ ตีลงไปตีทัชบล็อกลงไปครับจังหวะนี้ ต้องขอเวลานอกครับ Pink Spider มันอยู่ในช่วงสำคัญแล้วครับ เอากลับลงมาเล่นกันต่อ ปฏิเสธบ่ได้อีหลีครับว่า
자, 지금 서두르지 말라는 얘기를 좀 하고,
เธอ เป็น เดอะแบก
예,
ของทีมที่เธออยู่ เลยครับ <laughs> คิมยอนคุงครับ
결국에는 지금 마지막 중요한 점수란 말이에요. 네네. 이 점수 때 범실은 결국에는 세트를 내주는 꼴이 되니까
그렇죠.
결국엔 집중력이 필요한 거죠.
그렇습니다. 역전에 성공한 IBK
เอาโทชนำ
표승주.
23-22เสิร์ฟมาคิมมยอนคุงเอาบ่แม่น
김미연 길었어요. 찬스로 넘어옵니다.
โยซุงจูยกหัวเสาอีกแล้วครับท่านโอ้โห
오픈 왼쪽으로 퀵오픈 황민경이 있습니다.
วังมินย่องอีกแล้วครับท่าน
1세트의 지배자는 황민경.
เธอมาได้ท่านเวลาพอด
자, 그렇습니다.
자, 왼쪽에 황민경이 앞에는 김미연 선수가 있거든요.
ี อย่างกับรู้ใจ <laughs>
코스를 잘 정했어요.
แหมพรพันยกหัวเสาให้เอาวังมินย่อง ครับนี่โอ้โห
직선으로 빼고 있는 황민경의 연속 득점, 그리고 IBK의 세트포인트.
มินย่องนี่สูง175ครับ อายุ31ปีโดยประมาณนะครับ เอา set point ครับ
황민경 선수가 전미에서 아주 대단한 활약을
24-22เอาโทช โยซุนจูเสิร์ฟต่อ
보여주고 있습니다.
ยก มาหัว
박소연이 받고요.
3 เมตร
들어갑니다. 옐레나 살았습니다.
ยังบ่ลงเยเล นาพรพันยกหัวเสาโอ้
끝낼 수 있는 기회. 선택은 왼쪽. 다시 황민경!
ยังอยู
볼 넘어갑니다.
่
이번에 흥국생명 김다솔, 오!
แล้ว หัวเสาคิม
블로킹 엉켰어요.
ไป
푸싱으로 처리.
ยังอยู่อะยกหัวเสาให้
펌프 황민경 오픈 스파이크.
มินย่องยังอยู่
옐레나 디그
ยกคิม
김다솔의 연결. 오픈 강타 김연경!
โอ้โห
승부는 듀스로 갑니다.
ยังปิดเซตบ่ลงครับ
흥국생명 지금 이대로 세트를 내줄 수는 없다는 거죠.
IBK Altos Pink Spider ตามขึ้นมาเป็น 23-24
어렵게 한 점을 더하고 있던 흥국생명이었고
บ้าเอาขึ้นมาได้จังใดจังวัน
점수는 23대 24
มาสุดท้ายก็ คิมยอนคุ้งครับตีลงไป
정정하겠습니다. 그리고 김다솔 전위했을 때 빠지면서
ตามขึ้นมาเป็น 23-24 ยังเป็น
전위에는 김수지 선수가 들어옵니다.
set point ของ
자, 세타는 없어요.
IBK Altos ครับ
지금.
네, 박수현의 서브. 점수는 23대 24.
เสิร์ฟความมาบอลแรก
1번 자리 표승주 퍼프
ดีแล้ว3 เมตรเรียบร้
백어택 1세트를 따내는 IBK.
อยแบบนี้แม่
자,
ต้องให้เบรทานีอเบอร์ครอมบี้ครับ
아베크롬비 중앙 후위 공격인데 아주 타이트하게 잘 때렸죠.
ปิดเซตไป ได้ครับ เป็นทางฝั่ง
예.
IBK Altos ครับเอาชนะไปก่อนในเซตแรก
엎치락뒤치락하는 과정이 있었고 물론 흥국생명이 전반적인 리드를 쥐고 있던 상황, 하지만 대역전극으로 끝내는 1세트의 IBK 기업은행이었습니다.
25-23 ครับ
잠시 뒤에 뵙겠습니다. 화성입니다.
ก่อนที่ไปรับชมเซตที่2ครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในช่องน้อยๆของเราอีกจักหน่อยครับพี่น้องครับ
주면은
ขอบคุณหลายๆ ครับ
상대한테 반격을 당한단 말이에요.
그렇습니다.
기회가 있을 때 공격 동작을 만들어야 됩니다.
ตัดภาพมาช่วง
예,
เกมการแข่งขัน
2세트 들어서는 속공 한 개, 두 개씩을 섞어가고 있는 김연경과
ในเซตที่ 2ในช่วงท้ายเลยครับ เสมอกันอยู่ 23-23 ครับ
퍼프. 23대 23.
เปลี่ยนหมายเลข 11 ของ Pink Spider ครับคิมซูจีครับ
김수지의 서브 길었습니다. 한 손 연결 넘어가지 못합니다.
เสิร์ฟ ขามมา เรากลายเป็น แต้มของ
재역전을 성공하는 흥국생명.
Pink Spider ไปเลย
자, 이제 이런 부분이 좀 이게 이제 경기 경험이에요.
ครับ มัน
네.
รับบอลแรกล้นครับจังหวะนี้
서브 리시브가 이렇게 폼푼이 딱 그 싱글 토스로 잡았을 때
พรพันธ์พยายามสิ เล่นด้วยมือเดียวครับ
예.
이게 시간이 한계란 말이에요.
โอ้
그렇게 더군다나 폼푼이 지금 후위 아니에요.
นั่นแหละครับ เล่นมือเดียวแล้วมัน
그렇죠.
บ่ได้จังหวะครับบ่ได้จังหวะกับหมู่
그럼 이면의 선수가 빨리 떠야 돼요. 그
네.
นะครับ
불안하면은 비속공보다는 A를 떠야 됩니다.
ถึงนำไปก่อนครับโอ้โห
김수지 서브 범실.
เสิร์ฟเสียครับคิมซูจี
많이 아쉽네요.
아하,
IBK Altos ขึ้นมาดิวส์ที่
그렇네요.
24-24 ครับ
자, 그러니까 어느 때는 내 서브로
네.
เซตที่2 นี่
경기 흐름을 완전히 유리하게 만들고 또 마냥 잘 될 수는 없잖아요.
พัด กัน แต้มต่อแต้มครับบ่มีฝ่ายใด
아, 그렇죠. 자책하는 김수지였고
ทิ้งห่างกันครับในช่วง ต้นเกมครับ
김채원 빠지고 표승주가 전위에 들어왔습니다.
มัดต่อมัดแลกกันตบต่อตบแล้วครับ
회전 없는 서브였고 5번 자리 이원정 뒤로 백어택 직선
จังหวะนี้ยกมาเย เลนาโอ้โห
디그 그리고 높게 띄워줍니다.
ขุดขึ้นมาได้จังได
아베크롬비
ชินยอนจินครับกัปตันทีมของ IBK Altos จังหวะนี้
김연경 디그 다시 갑니다.
เจเลนาติดบล็อก
옐레나 김연경 받쳐 올립니다.
ยังบ่ตายหัวเสาตีโอ้โห
김미연의 강타 길게 블록아웃.
ทัชบล็อกออกไปครับ โอ้เอาจน
흥국생명 세트포.
자, 김미연의
ได้ครับ คิมมียอนกัปตันทีมโอ้โห
판단은 정확했어요. 자, 결국에는 본인이
เยเลนา
어떻게 할 것인지 결정을 해야 되는데 그 결정이 아주 정확했죠.
ตี 2 เถือบ บ่ลง
그렇죠.
ต้องให้หอดมือคิมมีย้อนครับทัชเอาออกไปครับ
자, 길게 밀어치고 있던 김미연이 해냈고
ขึ้นนำไปก่อนเป็น 25-24 ครับ
다시 세트포인트를 맞이하고 있습니다. 옐레나의 서브.
เซตพอยต์ของ Pink Spider อ่อนพันยกมา
도망자리 범프 퀵오픈 갑니다. 표승주
โยซุงจ
두 번째 듀스.
ู
자, 그렇습니다. 자, 이주아 선수가
หัวเสาคนสำคัญนะครับพโยซุงจู
저럴 때도 이제 뭐 공격만 결정하는 게 아니고
네.
ตามขึ้นมาเป็น
상대가 공격할 때 블로커, 특히 미들 블로커가
25-25 ครับ ดิวสตอร์ครับ
예.
오른쪽 갈 것인지 왼쪽 갈 것인지 두 군데 다 못 가잖아요.
จนกว่าสิมี ไฟใดไฟหนึ่งห่าง 2 แต้มครับ
그렇습니다.
결정해야 돼요.
IBK เสิร์ฟมา
도수빈
ยกหัวเสา
이원정 왼쪽 시간차
ยังบ่ ตายพรพันยกมา
김혜령 디그
หัวเสาพะโย
왼쪽 갑니다. 표승주 도수빈 다시 볼 밑에서 셋업
เป็นทั้งฝั่งพิงสไปเดอร์ยกหัวเสา
퀵오픈 꽂힙니다.
คิม
김연경.
ย้อนคุ้งแล้ว
자, 결국에는 김연경 선수가 이렇게 네트에
ครับแบบนี้โอ้ ย เอาขึ้นนำไปก่อน
붙어서 오는 볼을 좋아하거든요.
26-25
그리고 각은 본인이 만든다 이거죠.
เซตพอยของพิงสไปเดอร์ครับ
그래서 앞선 퀵오픈 패스가 좀 네트에서 떨어졌을 때 김연경 선수가 이원정 세터에게 붙여달라는 얘기를
เธอก็ยังเป็นเธอครับ
그렇죠.
했거든요.
떨어지면은 이제 김연경 선수가 싫어해요.
คิมย้อนคุ้ง
예. 다시 세트포인트 김미연.
สุดยอด เสิร์ฟมาพิงสไปเดอร์ พรพันยกมาพโย
역변서 퀵오픈 디그 끝내러 갈 수 있나요?
ซุงจู ยังบ่ตายยกหัวเสาให้คิมมายอนคุงโอ้ย
오픈 스파이크 김연경이 2세트를 끝냅니다.
เงือดบ่พี่น้อง
자, 이게 한 점이거든요.
คักขนาดปิด เซตไปเลยครับ
김미연의 수비, 옐레나의 이다토스,
Pink Spider ครับเอาชนะไปใน เซตที่ 2ครับ 27-25 ตาม
김연경 공격 성공이죠.
ตีเสมอมาเป็น 1-1 เซตครับ
극적인 세트. 흥국생명이 2세트를 따냈고 이제 세트 스코어는 1대1 됐습니다.
คักอีหลี คิมยอนคุง
잠시 뒤에 뵙겠습니다. 화성입니다.
นับถือ respect respect พะนะวะคันฝรั่งว่า <laughs> ตัดภาพมารับชมกันในช่วงเซตที่ 4 ครับ เซตที่ 3 นี่เป็นทางฝั่งของ Pink Spider ครับ เอาชนะไปด้วยคะแนน
어차피 플레이로 승부를 걸어야 되는데 일단 속공 빨리 가라.
25-17 บ่ ครับ คันจำบ่ผิดเด้ 25-20 บ่
그리고 양 사이드로 빼준다는 얘기죠.
รู้
그렇습니다.
เดี๋ยวผมสิสรุปให้
그랬을 경우에는
<laughs>
상대 미들이 완전 블로킹이 안 되기 때문에
예.
แต้มอยู่ ที่
거기에 승부를 거는 거예요.
22-22 ครับ ในช่วง
아, 오늘 경기 들어서 가장 긴장감이 많이 맴돌고 있어요.
ท้ายเซตของเซตที่ 4 นะครับ
그렇죠.
เป็นทางฝั่งของ IBK Altos นี่ตามหลังอยู่
가장 중요한 선수죠.
1-2 เซตนะครับ
황은경 선수의 얼굴만 봐도 좀 침이 바짝바짝 마르는 듯한 표정이었고요. 22대 22.
จังหวะนี้เป็นทางฝั่งของ Pink Spider ครับ
천천히 서브를 준비하는 김다솔.
เสิร์ฟขัวมา
역시 1번 자리로 갑니다.
วันแรกดีเข้าจุดพรพันยกมาแล้วตีอีไซอเบอร์ครอมบี้แล้วครับแบบนี้
범프 백스위로 아베크롬비 득점!
그렇죠.
โอ้ โหอี
자, 이주아 선수가 견제하고 가니까 그 앞에 김연경 선수 외에는 블로킹을 확실하게 뜰 수가 없죠.
ไซพายหักของอ เบอร์ครอม บี้ครับ ขึ้นนำไปก่อนครับ
예. 아베크롬비가 각도를 내면서 대각의 공격 득점을 만들어냈어요.
23-22 ครับ IBK Altos
그렇습니다. 23대 22. 김호철 감독 만족해합니다.
เปลี่ยนเซตเตอร์สำรองลงมาโอ้เปลี่ยนเซต เตอร์ตัวจริงลงมาครับนี่
다시 세터 이원정이 들어왔고 서브는 구혜인.
พิงสไปเดอร์หมายเลข23ลี่วันจองครับ IBK กับหมายเลข10ครับมักสิเปลี่ยนลงมาเสิร์ฟครับ โยเฮอินครับ
이원정 왼쪽 오픈 스파이크
คิมย้อนคุ้งอีกแล้ว
잡아냈어요. 그리고 황민경 살립니다.
ยกมา
표승주 때릴 순 없습니다.
แก้ไขขามไปก่อนพ โย
찬스볼 흥국. 이원정 선택.
ยกมา คิมย้อนคุ้งยังบ่ตายยกมา
일각파이팅 연정이었고 이번에 표승주 앞에서 디그
พโย คิม ยกให้เยเลนาโอ้ยท่านบ่ท่าน
김연경 언더핸드로 연결. 백어택 달려갑니다.
เสยโอ้ย
황민경 살리고 최정민이 넘깁니다.
เอา
오늘 경기 메가랠리로 이어집니다.
มาจังหวะนี้ ยกหัวซองไอ้ต้อง พี่คิมคนนี้โอ้ยพี่คิมของน้องๆว่านะโอ
자, 김영 선수가 지금 파고들었죠.
้ย โหดโพดเลยเนาะคิมมาย้อนคุ้งเอ้ย
자, 첫 번째, 두 번째 구혜인 선수가 수비를 잘 해줬는데,
เจ้านี่ เรากินข้าวกับหยัง เฮาคือแห้งหลายเป็นแห้งผู้ชาย
황민경이 살렸죠. 그리고 나서 시간차로 파고드는 김연경.
เป็นโหด เป็นโหดจังได๋บุ
이 랠리의 끝이었습니다.
อยู่ในยุคเกาหลีใต้เฟื่องฟูครับ
23대 23.
ตะกี้กับทีมเกาหลีใต้กับประเทศไทยนี่ตี กันนี่
다시 준비하는 황민경과 서브는
ประเทศไทย เจอคิมผู้เดียวบ่แม่นเจอประเทศเกาหลีใต้
김연경,
เอาเสิร์ฟคิม
표승주
อ่านมาพรพันยกหัวเสาอับ
오픈
เบอร์ครอมยัง
그리고 오픈 강타 블로킹 커버 됐어요.
บ่ตาย ยกมาเจเล
이제 역전의 기회 옐레나 오픈 스파이크 역전
นาโอ้โหตีไล่เส้นลงไปครับ
흥국생명.
자, 결국에는 아베크롬비의 공격을 옐레나 선수가 유효
ขึ้นนำไป 24-23 เป็น set point และ game point เลยครับ
만들었거든요. 자, 그러면서 반격을 바로 만들죠.
เป็น set point และ match point นะครับ
흥국생명의 원정 응원단도 난리가 났습니다.
ของ Pink Spider
직선으로 빼는 옐레나의 한방 정확합니다.
เยเลนาครับมาได้ทันเวลาพอดีครับ
흥국생명의 승점 석점 매치포인트 김연경.
คิมมายอนคุงเสิร์ฟต่อ พรพันยกให้พะโยซุงจูแล้วโอ้โห
리시브가 흔들렸고 블로킹으로 경기 끝.
เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้
이제 3연승.
자, 결국에는 4세트 때
ตีติดบล็อก แบบนี้ก็ เรียบร้อย ครับ
아주 좀 어려운 가운데 1점을 앞서서 뒤집었거든요.
Pink Spider ปิดเซตที่ 3ไปด้วยคะแนน
네. 그러나 마무리를 또 못하네요.
25-23 ครับ ส่งผลให้ Pink Spider ครับเอาชนะ IBK Altos ไป 3-1 เซตครับ
그렇습니다. 아, 역시 팀의 중심축이 되는 김연경 선수와 함께 옐레나
ด้วยคะแนน 23-25 27-25 25-22 และ 25-23
확실할 때, 가장 필요할 때 그 한 방씩을 선사하고 있습니다.
그렇습니다.
아, 오늘 이 1승과 함께
เป็นเกมสุดมั่นเลยครับแม่ต้องบอกว่าแต้มนี้บ่ห่าง
IBK 기업은행전 2연승, 최근 3연승.
กันจักเซตครับ
오늘 경기 1승의 승점 석점은
เป็นเกมคุณภาพครับ
굉장히 값지네요.
더군다나 이제 2라운드 지금 첫 게임이잖아요.
ลีก วอลเลย์บอลของประเทศเกาหลีใต้ถือว่าเป็นลีกระดับต้นๆของโลก
네. 또 매 라운드마다 첫 출발이 또 중요해야 그럼요.
ครับ มีผู้เล่นมากหน้าหลายตาครับ
그 라운드가 좀 편안해질 수 있거든요.
ฝีมือนี่
네.
ระดับโลกครับ ต้องบอกว่าจังซั่น
1라운드 출발 세트 개막전 경기는
นี่ คิมยอนคุ้งครับ
도로공사에게 3대0 승리로 출발을 했었고 2라운드 첫 경기,
เราเล่นทีม ชาติแล้วอายุนี่ บ่แม่นหน่อยเลยครับคิมยอนคุ้งนี่
사실 지금 1라운드 첫 경기, 2라운드 첫 경기가 모두 흥국생명의 원정 경기란 말이죠.
อายุ 35 ปี นะครับ
그렇습니다.
คือคำเพิ่นว่า
그 모든 원정 경기에
ครับ ยินดีครับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับ
승점 석점씩 꼽고 있는 흥국생명. 오늘 최종 세트스코어 3대1 승리를 따냈습니다. 오늘 흥국생명의 리시브 효율은 상대방보다 떨어졌으나
พี่น้องเรา ชมเกมแล้วมีความคิดเห็นว่าจังไดครับแนะนำติชมกันเข้ามาได้ครับ
공격 성공률은 더 높았거든요.
그렇죠.
เชียร์กีฬามันๆแบบนี้
뭐 결국에 는 중 간중간마다 오늘 뭐 세트마다가 예측할 수 없는
กับบักพากย์ เบิ่งกีฬาไปนำกันแบบพี่แบบน้องครับ
그런 상황이었었는데 결국에는 이제 에이스의 역할이거든요.
ก่อนจากกันไปครับ ฝากพี่น้องเช่นเคยครับ
그 한 점 싸움
ผู้ใดยังบ่กด Subscribe ยังบ่กดไลค์ยังบ่กดแชร์
거기에서 훔친.
เข้าไปกดให้ผมจักบาทในเด้อครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ